ลาวเขาชอบมาก ขายวันเดียวหอบเอาหอบเอาหมดเลย ทานอร่อยด้วย ประโยชน์มันมีด้วยก็เลยส่งไปตรวจแลบตรวจวิเคราะห์ พอผ่านจุดนั้นมาปุ๊บ ได้รับใบอนุญาตมาแปรรูปเป็นชา ผู้บริโภคเขาทานไปมันตอบโจทย์ทำให้หลับลึกถ่ายสะดวก นอนสบาย ตลาดมันก็ขยายไปไกลไปทั้งลาวไปทั้งเวียดนาม คือที่เรารับจากชุมชนเราสร้างชุมชนให้ชุมชนมีรายได้ผักหวานในชุมชนนี้เยอะมาก เพราะบ้านมันใกล้ภูเขา มันเกิดเองก็เยอะปลูกก็เยอะค่ะ อันนี้คือแปรรูปหลายอย่าง กระชายขาวก็ทำหลายอย่างอยู่แม่ทำแต่หลักๆก็คือชาผักหวาน ช่วงโควิดมันก็ดีอย่างเสียอย่าง โควิดนี้เราขายต้นต้นกล้าดีมาก เพราะว่าคนไปไหนมาไหนไม่ได้ เขาก็ซื้อต้นไม้ไปปลูก แต่ไอ้เรื่องชานี้ก็ก็มีปัญหาในเรื่องเงินทุน เขาก็มองเห็นว่าแม่เคยลงใน YouTube ในอะไรเขาเห็นเขาก็เชิญไปรับรางวัลตัวนี้ คือพูดง่ายๆเขามีนโยบายของรัฐมาแล้ว ก็เลยลองขอดูค่ะ